วันนี้ครับลูกค้าได้ทำประกันกับบริษัทไทยประกันชีวิตมาครับผมก็เลยจะนำไปมอบนะครับผมสมนาคุณพิเศษต้องการกระเป๋าเดินทางครับเพราะว่าเดือนหน้าจะมีทริปไปเที่ยวญี่ปุ่น วันนี้ครับผมก็เลยนำไปมอบให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ขอบคุณที่ให้ไทยประกันชีวิตนะครับให้ดูแลนะครับพ่อนะ
โอเคครับ
ครับ
คิดจะประกันต้องไทยประกันเท่านั้น
ใช่ใช่เลยครับพ่อ
แล้วท่านจะหายกังวล
ต้องตัวแทนคนนี้ด้วยนะ
แล้วต้องตัวแทนคนที่รูปร่างอ้วนๆนิด
ใช่ไหมครับ <laughs> โอเคครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
บริการประทับใจ
ครับก็เดี๋ยวผมอธิบายพ่อก่อนนะ ครับผมนี่นะครับคือคุณพ่อสารวิทย์นะครับที่ได้ไว้วางใจให้ทางผมได้ดูแลนะครับเปิ้ลไทยประกันชีวิตนะครับก่อนที่คุณพ่อจะทำนะครับก็มีลูกสาวนะครับและหลานชายได้ไว้วางใจมาให้ทางผมได้ดูแลแล้วถึง2กรมธรรม์คุณพ่อก็จะเป็นคนที่3นะครับถ้าทุกๆท่านอยากจะให้ผมได้ดูแลนะครับอย่าลืมนะครับคิดถึงประกันให้นึกถึงเปิ้ลไทยประกันชีวิตนะครับครั้งหน้าผมจะไปที่ไหนฝากติดตามรับชมกันต่อได้เลยนะครับ